ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับสวัสดียามเช้านะครับเช้าวันเสาร์ วันเสาร์ที่ยี่สิบกันยายนนะครับ นี่เดือนกันยายนนี่ก็เผลอแป๊บเดียวนะครับ วันที่ยี่สิบแล้วนะ เดือนกันยายนนี่มีสามสิบวันนะครับ เดือนหน้าก็จะตุลาแล้วนะ ช่วงนี้ ฝนก็ตกแทบทุกวันนะครับ ฟ้าก็ครึ้มๆนะ อันนี้เป็นถนนพระรามสองนะครับตอนนี้อยู่ต่างระดับวงแหวน มุ่งหน้าไปทางสมุทรสาครนะครับ วันนี้จะแวะเอารถไปเข้าศูนย์นะครับโตโยต้านครธน บางกะดีนะ เข้าศูนย์เสร็จแล้วก็ ค่อยมารีวิวกันต่อนะครับว่า บรรยากาศถนน ถนนพระรามสองนะครับ ฝั่งขาออกจะเป็นยังไง คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ทางขนานนะครับของ พระรามสองขาออกนะบางกะดี นัดเอารถเข้าศูนย์แปดโมงนะครับแปดโมงครึ่งแหละแต่เรามาก่อนเวลา ตอนนี้ก็แปดโมงพอดี หลายเดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้เอารถไปเข้าศูนย์นะ ช่วงนี้ก็วิ่งทุกวันนะวันละร้อยกว่าโลสองร้อยโลนะ ขับแก๊ปนะครับ โตโยต้านครธนนะครับผมออกรถที่ ที่นี่นะครับบางกะดีนะ ตอนนี้ก็ผ่อนไปได้สามปีกว่านะ ยังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีก ปีกว่านะ สงกรานต์ปี เจ็ดศูนย์นะครับ หมดพอดีเลยหมดช่วงสงกรานต์พอดีเลย ค่างวดรถนะ หลังจากหมดค่างวดรถแล้วก็ยังมีค่าบ้านนะครับเรายังผ่อนบ้านอยู่นะครับ อยู่กรุงเทพนะครับมันก็มี ค่าครองชีพสูงนะผ่อนรถเสร็จแล้วก็ผ่อนบ้านนะ บ้านก็เดือนละหมื่น จริงๆเดือนหนึ่งไม่ถึงหมื่นหรอกแต่เราจ่ายเดือนละหมื่นกว่าบาทนะครับค่าบ้านจ่ายเดือนละหมื่นสอง ค่างวดมันก็เดือนละ เก้าพัน นะครับเราเพิ่มทุกเดือนนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะครับตอนนี้ก็เลี้ยวเข้า เลี้ยวเข้าโชว์รูมก่อนเอารถแวะเข้าศูนย์ก่อนนะ โตโยต้านครธนนะครับ ครับตอนนี้ก็บ่ายโมง ครึ่งนะครับ อยู่ด้วยจัง อยู่จากไหนเนี่ย ออกไปออกไป ครับก็เอารถออกจากศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาเข้าตั้งแต่แปดโมงนะครับคิวแรก แต่ว่าซ่อมใหญ่นะครับซ่อมหลายอย่าง ก็มีเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะครับเกียร์จานนะครับแล้วก็ ชุดช่วงล่างนะครับ ข้อเหวี่ยงล่าง ลูกปืนแตก น้ำมันรั่วนะ จนเราต้องกลับบ้านไปก่อนนะครับแล้วก็ออกมารับใหม่ ก็ดูบรรยากาศถนนพระรามสองกัน สักหน่อยนะครับ ขาออกไปก่อนเดี๋ยวก็ไปดูขาเข้า ตอนนี้ก็บ่ายแล้ว อันนี้อยู่ฝั่งขาออกนะครับบางกะดีแสมดำ ถนนพระรามสองนะครับจาก บางกะดีนะครับบางกะดีแสมดำไปสมุทรสาคร ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่ รีวิวให้พี่น้องดูแล้วก็มาเอารถมาเข้าศูนย์แล้วตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งนะครับ เอารถออกจากศูนย์นะ เสียค่าใช้จ่ายไป เจ็ดพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยน ไส้กรองนะครับ แล้วก็ ซ่อมดิสเบรกนะครับเกียร์จานเปลี่ยนดิสเบรกหน้าเกียร์จานแล้วก็ชุด ชุดข้อเหวี่ยง ด้านคนขับนะครับ เขา รับประกันให้นะครับหนึ่งปีนะ ที่เขาซ่อมให้นะครับนี่คือซ่อมศูนย์นะครับเข้าศูนย์ ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ถนนพระรามสองขาออกนะ จากแสมดำนะครับบางกะดี โลตัสพระรามสองนะครับไป สมุทรสาคร นานๆจะได้มาทีนะครับฝั่งทางนี้ วันนี้ก็ตั้งใจมารีวิวให้พี่น้องดูกัน ฝั่งที่เสร็จแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะจาก จากตรงนี้ไปถึงมหาชัยเมืองใหม่นะ ก็รถก็วิ่งกันได้แบบสบายๆนะครับแบบนี้เลย เลนขวาสุดก็วิ่งแล้วนะครับ จากด่านพันท้ายนะครับไปที่มหาชัยเมืองใหม่ วิ่งกันแบบสบายๆกันเลยนะครับนี่ พันท้ายนะครับตลาดพันท้าย ดูรถดูถนนนะครับดูการจราจรใน ประเทศไทยนะครับดูการใช้รถใช้ถนนนะ ในประเทศไทยนะครับ อันนี้รถมิตซูข้างหน้านะครับตรงนี้คันนี้น่าจะเป็นทะเบียนของมาเลนะครับ ขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษนะครับ สามตัว พี พี ที แล้วก็ตัวเลขนะครับ น่าจะไม่ใช่รถไทยนะครับนี่น่าจะเป็นของ เพราะว่าคนมาเลนี่เขานิยมใช้มิตซูนะครับ ขับรถมาเที่ยวในไทยแบบสบายกันเลยนะครับช่วงนี้ นักท่องเที่ยวมาเลนี่มาเยอะนะ เป็นวันหยุดของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ ถนนบ้านเราก็สะดวกสบายนะครับ มาเที่ยวไทยนี่ ปั๊มน้ำมันก็เยอะนะครับอยากจะไปไหนก็สะดวกสบาย ไม่ค่อยมีกฎมีระเบียบมากมายนะครับ พี่น้องชาวมาเลนี่เขาอยู่ประเทศเขานี่กฎ กฎเขาเคร่งนะครับเพราะว่า เขานับถือศาสนาอิสลามนะครับ นี่เป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ ก็จะมาที่มหาชัยเมืองใหม่นะอันนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับสวยงามนะครับนี่สร้างเสร็จแล้วก็ ถือว่าใหม่ป้ายแดงกันเลยนะครับสะพานทางยกระดับ ใหม่แกะกล่องกันเลยนะ อันนี้เป็นด่านเอกชัยนะครับมหาชัยเมืองใหม่ต่างระดับเอกชัย ขับสบายนะครับวันเสาร์วันนี้นะ วันเสาร์ที่ยี่สิบกันยายนนะครับ มหาชัยเมืองใหม่นะครับตลาดสดอยู่ฝั่งซ้ายนะ วันเสาร์นี่ก็ไม่มีตลาดนะครับตรงนี้ ก็เงียบนะซบเซาไปเยอะเลย วันอาทิตย์นี่จะมีนะพรุ่งนี้น่าจะมีตลาดนัด แต่ก็ไม่คึกคักเหมือนเก่านะครับ นี่ครับต่างระดับถนนเอกชัยนะครับนี่ จากเอกชัยมาลงพระรามสองก็ได้นะ เรามาดูจากนี้นะครับสัญญาที่หนึ่งนะครับ เอกชัยบ้านแพ้วนะครับนี่ จะพาพี่น้องดูไปเรื่อยๆนะถึงมหาชัย สมุทรสาครนะครับ นี่ก็คืบหน้าไปเยอะเหมือนกันนะนี่ จุดตรงนี้นะครับที่เขามีอุบัติเหตุคานถล่มนะ นี่นะครับตรงร่องกลางนี่เขาจะ ทำเป็นร่องน้ำนะครับ ตรงกลางนะ ทำเป็นร่องน้ำแล้วก็จะมี มีเหล็กนะครับเหล็ก เหล็กแผ่นใหญ่ๆนะครับกั้น กั้นรถเนี่ยเหลือนิดเดียวเองเนี่ย สัญญาที่หนึ่งสัญญาที่สองนะครับ มีทั้งหมดสิบสัญญานะ จากเอเอกชัยไปบ้านแพ้วนะครับ ก็ถือว่าสร้างเร็วนะก็พี่น้องก็บอกมาว่าประมาณปลายปีนี้นะจะเสร็จ ผมว่าคงไม่ใช่นะครับดูแล้วจะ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 เปิดให้ อ่าให้วิ่งเต็มระบบนี่ผมว่าน่าจะประมาณกลางปีหน้านะครับอย่างเร็วนะ สิ้นปีนี้นี่ไม่น่าจะทันนะครับ อันนี้จากมหาชัยเมืองใหม่นะครับเอกชัย ไปบ้านแพ้วนะครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับถนนพระรามสองขาออกนะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบห้านะครับทางยกระดับ หรือว่ามอเตอร์เวย์นะครับสายใต้นะ แต่ว่าสายใต้ก็ได้นะครับเพราะว่า วิ่งลงไปทางใต้นะ เนี่ยตั้งแต่ออกจากมหาชัยเมืองใหม่มาเขาก็สร้าง ข้างล่างไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ไปทำกันด้านบนหมดนะ เหลือแต่ด้านบนนะด้านล่างก็เหลืองานเก็บ ทำร่องน้ำนะ สำหรับ น้ำที่จะไหลลงมาจากด้านบนนะครับ เนี่ยเขาก็จะใส่ท่อ ใส่ท่อสีดำนะด้านบน ให้น้ำไหลลงมา ตรงข้างล่างนะครับ นี่เขาจะใช้เหล็กกั้นแบบนี้นะ แล้วก็ตรงกลางก็ทำเป็นร่องน้ำนะครับ ด้านขอบทางขวาเขาจะใช้ เป็นเหล็กนะเขาไม่ไม่ได้ใช้ปูนเหมือนกับ ทาง ด้านในกรุงเทพนะครับอันนี้คือด้านต่างจังหวัดนะ เดี๋ยวเสร็จจากฝั่งขาออกนะครับเดี๋ยวจะรีวิวฝั่งตรงข้ามให้พี่น้องดูด้วยนะครับ ถ้าทำเป็นคลิปเดียวเดี๋ยวมันจะยาวไปนะโอ้ตรงนี้ลาดยางใหม่ด้วยนะครับขับนิ่มเลย เอารถออกมาจากศูนย์นะครับเอารถไปเข้าศูนย์ ด้านขวาจะเป็นเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลมหาชัย เซ็นทรัลโรบินสันนะ ก็มีทั้งหมดสิบสัญญานะครับไปถึงนู่นนะแยกบ้านแพ้วนะครับ นี่บางจุดนี่ก็ยังมี อันนี้อยู่นะครับจุดใหญ่ๆด้านบนนี่ยังมีเหล็กอยู่นะ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องดูกันนะครับสำหรับบรรยากาศถนนหนทางใน ประเทศไทยนะครับถนนพระรามสองจากกรุงเทพ มาไปสมุทรสาครนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเขตสมุทรสาคร น่าจะเป็นอำเภอเมืองแล้วนะครับนี่ นี่นี่ก็เป็นจุดใหญ่ โอ้ตรงกลางนี่มีน้ำเต็มเลยนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ทางด้านขวานะครับก็จะเป็น แนวกั้นเป็นเหล็กนะครับอย่างที่เห็นนี้นะครับในภาพเลยนะครับ เวลารถเสียหลักมันจะได้ไม่ต้องลงไป ข้างล่างนะครับ ก็จะมีเหล็กแล้วก็มีแถบสะท้อนแสงนะ กั้นไว้นะ ตอนนี้ก็มาถึงตัวจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เท่ากับเราวิ่งรถในร่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็มาเอารถมาเข้าศูนย์นะครับ สลับยางด้วยนะครับเอายางหน้ากับมาไว้ยางหลังเอาเอายางหน้ามาไว้ล้อหลังนะครับเอายางหลังไปไว้ข้างหน้า แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนผ้าเบรก เกียร์จานนะครับแล้วก็ ชุดข้อเหวี่ยง ขุด ก็หมดไป เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เข้าศูนย์แต่ละทีนี่ นี่ขนาดรถญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นรถเบนซ์รถ บี เอ็ม นี่ เข้าศูนย์ทีนี่น่าจะหมื่นกว่านะ นี่รถกระบะนะครับ ก็ถือว่าเราซื้อมาสามปีแล้วนะครับ เพิ่งจะได้ซ่อมใหญ่นะเพิ่งจะได้เข้าศูนย์ จ่ายเยอะก็มีเที่ยวนี้นะ แถวนี้ก็ยังมี เหล็กอยู่ข้างบนอยู่นะครับขึ้นโครงขึ้น คานกันอยู่นะ จากตรงนี้ไปจะเป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็เป็นจุดที่ ก่อสร้างยากพอสมควรนะครับเพราะว่า แม่น้ำท่าจีนนี่ก็เป็นแม่น้ำที่ใหญ่นะครับแล้วก็ลึก นี่นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ข้ามแม่น้ำนะครับแม่น้ำท่าจีน เขาหล่อเสามาจากข้างล่างเลยนะ แล้วก็ มาหล่อด้านบนอีกนะครับมาเทด้านบนนะ นี่ใหญ่มากเลยนะครับ แม่น้ำสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับก็ถือว่าเป็นปากอ่าวเลยนะครับตรงนี้ เรือประมงจอดเต็มเลยนะครับด้านซ้ายโน่น เรียกว่าท่ามหาชัยกับท่าฉลอมนะครับอยู่ คนละฝั่งกันนะ มีเรือวิ่งข้ามฟากตลอดเวลาเลยนะครับ ก็ไปอีกไม่ไกลนะครับก็จะ บ้านแพ้วนะ จุดสิ้นสุดนะครับ แยกบ้านแพ้วนั่นแหละ มีพี่น้องบอกว่าอยากจะเห็นโรงงานอะไรสักอย่าง <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับโรงงานมันมีเยอะนะสมุทรสาคร เนี่ยหยันบอยุนนี่ก็อยู่แถวนี้นะครับด้านขวาเนี่ย ผมเองก็เคยมาทำงานโรงงานแถวนี้นะครับ เมื่อสมัยตอนเป็นหนุ่มนะครับ สมัยก่อนนี่มีแต่คนไทยนะครับมาทำงานโรงงานเป็นหนุ่มโรงงานสาวโรงงานนะครับ ฉันทนานะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับคนไทยนี่มีน้อยนะงานโรงงานเนี่ยมีแต่แรงงานต่างด้าวนะครับ พม่าลาวอย่างนี้นะเขมรอย่างนี้นะครับ เขมรก็น่าจะไม่มีแล้วตอนนี้เขากลับหมดแล้วนะ ก็นิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครนะครับด้านขวา ตรงไปก็จะไปแม่กลองนะครับนาเกลือ เดี๋ยวผมจะไปยูเทิร์นตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นสะพานยูเทิร์นนะครับไปกรุงเทพนะ สมุทรสงครามก็ตรงไปนะครับบ้านแพ้วก็ตรงไป ก็ยังไปอีกนะครับสำหรับงานก่อสร้าง ทางยกระดับนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดู คลิปขาเข้ากันอีก คลิปหนึ่งต่อจากนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ